ฟังคลิปนี้ให้จบแล้วจะรู้ว่าทำไมบางคนเสียภาษีน้อยกว่าเราเป็นหลักหมื่นหลักแสนเลย วันนี้ผมอาจารย์ปิงนักวางแผนการเงิน CFP จะมาเปิดเผย สาม เคล็ดลับจัดการภาษีแบบสายมู ที่จะช่วยทำให้เราสามารถเสียภาษีลดลงเงินเก็บเพิ่มขึ้นชีวิตปังมากมาย หนึ่ง ประกันสุขภาพมันจะเปรียบเสมือนกับการที่เรามีหมอส่วนตัว ป่วยเมื่อไหร่ก็ไม่ต้องกลัวกระเป๋าฉีก แถมยังช่วยลดภาษีได้สูงสุด สองหมื่นห้าพัน บาทเลย สอง ประกันชีวิตมันจะเหมือนกับเรามีโล่วิเศษป้องกันตัวปกป้องทั้งเราแล้วก็ครอบครัว เมื่อรวมกับประกันสุขภาพแล้วลดภาษีได้สูงสุดถึง หนึ่งแสน บาท สาม ประกันบำนาญเหมือนกับเรามีกระปุกออมสินที่โตไวกว่าปกติสบายยันแก่แถมลดภาษีได้ถึง สองแสน บาท แต่รวมกับประกันชีวิตและสุขภาพแล้วลดหย่อนภาษีสูงสุด สามแสน บาท และรวมกับเงินลงทุนสำหรับวัยเกษียณอื่นๆแล้วจะลดหย่อนภาษีสูงสุดไม่เกิน ห้าแสน บาท แต่อย่าลืมนะครับว่าการที่เราจะเลือกประกันให้เข้ากับชีวิตมันก็เหมือนกับเราเลือกร่มกันฝน บางคนต้องการร่มใหญ่ บางคนชอบร่มพกพาก็ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ชีวิตแบบไหน แล้วก็คาดว่าจะเจอฝนแบบไหน นอกจากนั้นอย่าลืมอ่านรายละเอียดในกรมธรรม์ให้ดีแล้วกัน มันก็เหมือนกับอ่านแผนที่ขุมทรัพย์ ไม่อย่างนั้นเราอาจจะพลาดของวิเศษได้ สำคัญที่สุดก็คืออย่าลืมเก็บเอกสารให้ดีเหมือนเก็บไอเทมหายากในเกมที่อาจจะต้องใช้ในภายหลัง จำไว้นะครับว่าทำประกันให้ถูกวิธีช่วยลดภาษีมีชีวิตปังกว่าที่คิดเลยทีเดียว